มีนี่นะฮะสำหรับสาวจ๋านะครับวรัญชยานะฮะก็แน่นอนว่าหลังจากที่มีข่าวนะฮะว่าเลิกรากันไปนะฮะกับหนุ่มไฮโซกึ้งนะครับตอนนี้เรามาอัปเดตสถานะหัวใจดีกว่าฮะว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้างครับ สัญญาต้องเป็นสัญญานะครับในเมื่อบอกว่าจะพูดเรื่องรักนะครับหลังวันเกิดของเธอนักข่าวเลยเปิดประเด็นตรงๆกันเลยกับพิธีกรสาวคนเก่งจ๋าวรัญชยาถึงไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยนะครับกับสถานะในปัจจุบันซึ่งคนเนี่ยที่ถูกถามนะฮะใช้เวลาคิดไม่นานเลยครับแล้วก็ตอบอย่างมั่นใจว่าตอนนี้เธอโสดสนิทหลังจากที่ตัดสินใจเลิกดื่มกาแฟถาวรมาสองเดือนกว่าแล้วนะครับ
ค่ะไม่ไม่ได้คุยกันมาสักระยะใหญ่แล้วค่ะ จะสองแล้วค่ะ
เรื่องรักครั้งนี้มันกระทบต่อการเรียนเราไหมครับที่จะจบด็อกเตอร์
ไม่กระทบค่ะเรื่องรักครั้งนี้ไม่กระทบกับอะไรเลยค่ะ <laughs> ค่ะอยากให้มองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะถ้ามันดีมันก็ดีถ้ามันแบบไม่สามารถที่จะไปต่อได้มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติจ๋าก็เชื่อว่า พยายามแล้วทั้งคู่ค่ะก็ เอ่อ มันเป็นความสัมพันธ์ที่โตโตแล้วอ่ะโตที่สุดแล้วแล้วก็ให้เวลากับมัน นานพอสมควรแล้วอะค่ะแต่ว่าในเมื่อมันมันไม่ได้อะเนาะมันก็ต้องทำความเข้าใจอะแล้วก็เดินหน้าต่อ ไม่เลยค่ะแต่ว่าจริงๆคนชอบพูดไปอะค่ะจริงๆแล้วทางบ้านเขาน่ารักกับจ๋ามาก อยากบอกเลยว่า หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะก็คือไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยค่ะเป็นเรื่องของคนสองคน ขออนุญาตไม่พาดพิงถึงใครเลยดีกว่าจ๋าว่าถ้าเป็นเรื่องของคนอื่นไปให้เขาตอบเองดีกว่าเพราะว่าในส่วนของจ๋าจ๋าว่าจ๋าจบตรงนี้แล้วก็คงหลังจากวันนี้คงขออนุญาตไม่พูดถึงเขาแล้วในในในเรื่องของความรักอะนะคะถ้ามือที่สามมันไม่มีนะคะไม่มีก็ขอยืนยันเลยว่าไม่มีแล้วก็จะเป็นเป็นเรื่องนั้นจริงๆคือเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ
คำถามสุดท้ายนะคะ มีโอกาสไหมที่จะ return ค่ะ เธอตอบว่าคงไม่มีวันนั้น ส่วนรักครั้งต่อไปคนหน้าไมค์ตอบสั้นๆ ขอพักก่อนดีกว่า แต่ก็ใช่ว่าจะเข็ดนะคะ เพราะสำหรับเธอความรักยังคงเป็นเรื่องดีๆที่สำคัญค่ะ
ครับ แหมเธอเก่งอยู่แล้ว
อืม ใช่ สวยอย่างเงี้ยโสดไม่นานหรอกเอาจริง
นะครับ จริงๆนะครับหนุ่มๆนี่รอจีบเลยทีเดียว
อืม ก็ ใช่แล้วก็รอติดตามกันต่อไปแล้วกันเนอะ
ครับ
ค่ะ